คนเสื้อแดงอุดรแล้วกัน เปลี่ยนไหมอาจารย์ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยในวันนี้ พรรค อ่า คุณทักษิณในวันนี้ก็ไม่เหมือนสักเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะ พรรคเพื่อไทยในวันนี้จากแต่ก่อนเคยพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยแบบ แบบเป็นพระเอกได้นะอาจารย์ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเลยบนเวที เพราะบางคนอาจจะไปวิเคราะห์ว่าเพราะคุณไปจับมือกับคนทำรัฐประหาร ไปจับมือกับพรรค
คือไม่กล้าพูดอะไรแล้วเพราะถ้าพูดไปเนี่ยนะคือคือถ้าคุณพูดไปนะคุณก็จะ
อา
ถูก เอาไม่ใช่ไม้เคาะหัวอย่างเดียวล่ะ
ครับ
โดนอ่าไม่งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตามข่าวนะว่าคุณทักษิณมาเนี่ยจะไม่ ไม่ ไม่ต้องติดคุกเลย
อืม
แม้กระทั่งอยู่ชั้น สิบสี่
ครับ
สิบสี่ สิบหก
สิบสี่ ครับอาจารย์
สิบสี่นะอยู่ชั้นสิบสี่หรืออะไรก็ตามนะแล้วก็ คุณเศรษฐาทำไมจะต้องถูกออกไป อันนี้ก็แปลว่า มันมันมีการยื้อยุดแล้วก็มันมีการต่อรองกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันมีการต่อสู้กันอยู่นะเพราะนั้นกรณีที่ขณะนี้ที่คุณทักษิณอยู่เนี่ยคือคุณพูดอะไรและทำอะไรเกินเลยเนี่ยมันไม่ได้นะ
อืม
นะเกินเลยเพราะว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ของฝั่งจารีตเนี่ย
ครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นสิ่งจำเป็นอาจารย์เคยพูด
อ้อที่นี่
ในรายการนี้ด้วยนะเป็นสิ่งจำเป็นแต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขา ต้องการที่จะให้เติบโตจริง
อืม
ไม่ได้เป็นที่รัก
อืม
ไม่ได้เป็นที่รักขณะนี้ที่รักดูเหมือนจะสีน้ำเงินน่าจะ
อา
น่าจะเป็น
ครับ
เออน่าจะเออแล้วประสบความสำเร็จในเวทีวุฒิสมาชิกด้วย
มากกว่าใช่ไหมอาจารย์?
นะถึงแม้ว่า Popular Vote เนี่ย
อา
จะไม่ได้ก็ตาม
อาจารย์กำลังจะบอกว่า อ่า อนุรักษ์นิยมอำนาจเก่าเนี่ยใช้คุณทักษิณสู้กับพรรคสีส้ม
ใช่
ชั่วครั้งชั่วคราว
ใช่
อา
แล้วไม่ได้ไม่ได้รักคุณนะไม่ได้ต้องการคุณเติบโตจริงเพราะนั้นเขาก็คงระมัดระวังก็คือจะไปแตะการเมืองก็ไม่ได้
ครับ
ไอ้ไอ้ยกอย่างเลือกตั้งครั้งที่แล้วบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองต้องไปคุยกันในสภาตอนนี้ก็บอกว่าไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอะไรเลยนะอาจารย์ตอนนี้
อ่าไม่เอาทีนี้ถ้ายิ่งพูดมากแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้ก็จะโดนคำว่าตบัดสัตว์ซ้ำไปซ้ำมาอีกซึ่งมันมัน มันไม่เป็นที่น่าชื่นชม
ครับ
นั้นก็เข้าใจได้ว่าเลยไม่พูดเลย
เออคำว่า
ไม่พูดอะไรเลยเอาว่าคุณทักษิณมามาแล้ว
ครับ แค่นั้น
แค่นั้น
เก่งจะถามอาจารย์ว่า ข้อกล่าวหา เก่งใช้คำนี้แล้วกันนะอาจารย์ เพื่อความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทย เขาในบางมุมก็ได้ บางคน กล่าวหาเขาว่าตบัดสัตย์ กับคำพูด โกหก หรือบางคนอาจจะหนักกว่านั้น ไอ้คำพูดเหล่านี้ครับอาจารย์ มันส่งผลไหมต่อพี่น้องคนเสื้อแดงที่อุดร ต่อชาวอุดร ในแง่ของการเมืองท้องถิ่นรอบนี้
อาจารย์ว่านะก็คือการที่ข้ามขั้วไปเนี่ย อ่าแล้วก็การที่ไม่ได้เข้มแข็งในการแก้ปัญหาทางการเมืองไม่สามารถเป็นที่หวังได้เนี่ยมันจึงทำให้คนเสื้อแดงจำนวนหนึ่ง
ครับ
และคนในชนบทไพร่จำนวนหนึ่งว่างั้นเถอะหันไปเลือกพรรคประชาชน
ครับ
อย่าง คือพรรคประชาชนนะเสียงของคนเมือง ที่มันใกล้ชิดเทคโนโลยีแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยมันได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันน่าประหลาดที่คนในชนบท
ครับ
ถูกไหมฮะ ซึ่งอาจารย์ภูมิใจนะ ว่าอาจารย์เป็นส่วนหนึ่ง ของคนเสื้อแดง
ครับ
ที่เราเปิดโรงเรียนการเมือง แล้วเราก็ในเวทีการปราศัยหรือในโรงเรียนของเรานั้นเนี่ยเราสร้างพลเมืองที่มีการตื่นรู้ทางการเมืองขึ้นมานะเพื่อตระหนักถึงอำนาจของประชาชน
ครับ
ในระบอบประชาธิปไตย แล้วทำให้เขาคิดเองได้
ครับ
ไม่ว่าจะมีแกนนำนปชแตกแยก
อืม
อยู่ไม่อยู่ก็ตาม
อืม
นะจะพูดการเมืองหรือไม่พูดก็ตามแต่ประชาชนเนี่ยในปีนี้เนี่ยในในปีหกหกเนี่ยมันไม่เหมือนกับปีตอนสี่สี่อย่างสิ้นเชิง
ครับ
นะเพราะนั้นคนที่ไม่ได้เลือกคือคนที่เลือกเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยยังรักษาไว้ได้อยู่โดยเฉพาะเมื่อคุณทักษิณมาก็ถือว่าก็น่าจะยังโอเค
ครับ
นะถ้าไม่เสียมากไปกว่านี้อีกนะซึ่งอาจารย์ก็ไม่แน่ใจ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าขณะที่เลือกปีหกหกเนี่ยเขายังบอกว่าเขาไม่เอาสองลุง
อืม
ถูกไหมคะแต่ตอนนี้ข้ามมาแล้วแต่มีสิ่งชดเชยว่ามีคุณทักษิณมามันชดเชยกันได้ไหม
ครับ อืม
กับการที่เขาดีใจอาจารย์เชื่อว่าคนเสื้อแดงไม่ว่าเขาจะคิดยังไงเขาดีใจที่คุณทักษิณมา
ครับ อืม
แต่ว่ามันชดเชยกันได้ไหมกับการที่ว่าคุณทักษิณมาแล้วเนี่ยมันต้องข้ามขั้ว
อืม
นะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเปรียบเทียบเลย เลยเนาะอาจารย์ เพราะว่า
ใช่
ถ้า
คือเขาเนี่ยรักคุณทักษิณ
ครับ
ดิฉันไม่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 ปฏิเสธ
ครับ
แล้วเขาอยากให้คุณทักษิณกลับ
อืม เพราะโดนรังแก บางคนบอกแบบนั้น
ใช่ใช่เพราะถูกกระทำ
ครับ
มาตลอดสงสาร
อืม
แต่มันชดเชยกันได้หรือเปล่ากับการที่ว่าคุณทักษิณมาแล้วต้องไปจับมือต้องไปเป็นนั่งร้าน
อืม
แล้วต้องไปอยู่ภายใต้การควบคุมอ่ะ
อืม
คุณพูดอะไรทำอะไรตามแบบที่คุณต้องการไม่ได้
อืม โอ้ ประเด็นนี้ดีนะอาจารย์
นะ
คือให้เห็นภาพใหญ่เลยว่า ทักษิณกลับ คุณทักษิณกลับ กับต้องอยู่ภายใต้อำนาจอะไรก็ไม่รู้ ที่ทำเป็นพรรคการเมืองแบบเพื่อไทยเดิมไม่ได้แล้ว
ทำทำแบบเดิมไม่ได้
เออ คน
เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็ไม่กล้าพูดมากแล้ว
คนจะรับได้หรือเปล่า มันก็คือต้อง
พูดในสิ่งซึ่งคิดว่าคงไม่โดนเล่นงานอ่ะ
อืม
พูดเรื่องยาเสพติดนะ
ครับ
เออก็คงคงพูดได้พูดเรื่องหนี้ครัวเรือนพูดได้นะแต่ว่าถ้าไปพูดได้มากกว่านี้หรือเรื่องอื่นเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะมีปัญหาทีหลังอีกก็ได้
อืม ก็เลยเพื่อไทยก็เลยอยู่ในสภาพนี้ ถูกไหมอาจารย์?
ใช่ ตอนนี้ก็เลยชูคุณทักษิณเป็นหลัก
ครับ
เพราะนั้นทุกคนคนอื่นเกรงหมด
อืม
อาจารย์เข้าใจนะต้องเกรงหมดจะพูดอะไรมากก็กลัวว่ามันทำไม่ได้จริงตามปากพูด
อืม ครับ
ก็จะโดนข้อหาว่าตบัดสัตว์ครั้งแล้วครั้งเล่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็แม้กระทั่งคุณทักษิณหรือรัฐบาลเองก็ ก็ต้องเปลี่ยนตั้งหลายหลายเรื่องไม่ว่าตอนนี้ถ้าทางการเมืองแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
การนิรโทษกรรมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตามความเข้าใจของคนก็คิดว่า เขาคงจะ ให้รวมหนึ่งหนึ่งสองแบบมีเงื่อนไข
ครับ
คือเขาเอามาตรงกลางอะนะพวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแบบไม่มีเงื่อนไขนิรโทษเลย
ครับ
นะอีกพวกหนึ่งไม่เอาเลย
อืม
ไม่นิรโทษ
ครับ
แต่บอกก็มีความหวังว่า คนมองนะว่าเพื่อไทยจะเลือกตรงกลาง
ครับ
ก็คือให้นิรโทษแหละแต่แบบมีเงื่อนไขแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
แต่มีเงื่อนไข ครับ
เออเพราะนั้นก็ต้องกลับมาทางนี้แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องประชามติ ไอ้ที่ว่ามีสองชั้นมันจะกลายเป็นชั้นครึ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็ยิ่งยุ่งกันใหญ่
อืม
ดังนั้นแปลว่าอะไรที่เคยคิดและเคยพูดเอาไว้เนี่ยเอาเข้าจริงมันทำไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยคนบางส่วนเนี่ยเขาถึงแม้เขาจะรักคุณทักษิณ แต่คิดว่า ถ้า มันไม่คุ้มกันนะ
อืม
นะกับการที่ว่า ได้เป็นรัฐบาลแบบแบบนี้
ครับ เออ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะอาจารย์
แบบนี้
ต้องใช้คำว่าแบบนี้
นะจะจะเรียกว่าแบบเป็ดง่อยก็ได้
แบบเป็ดรัฐบาลเป็ดง่อยเหรออาจารย์
เออจะเป็นแบบเป็ดง่อยก็ได้ก็คือเดินเต็มก็ไม่ได้
ครับ
นะคือ เป็ดมันก็ครึ่งน้ำครึ่งบกอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วง่อยอีกนะ
ครับ
ก็ก็ก็ยิ่งลำบากคือทำอะไรไม่ได้เลย
อันนี้คือ สอง ประเด็นที่คนอุดรเนี่ย หรือคนทั่วทั้งประเทศก็ได้ที่เป็น
คนทั่วทั้งประเทศเหมือนกันหมด
ของเพื่อไทยเนี่ย คือต้อง balance ตัวเองแล้วว่า ว่า ว่ารับได้หรือเปล่าคุณทักษิณกลับ แต่ว่าอยู่ในสภาพนี้
ใช่ ยกตัวอย่างเช่นคนที่เลือก
อืม
สส
อืม
อุดร
ครับ
แบบเดียวกับที่บัญชีรายชื่อที่มีสิบล้านเนี่ย
ครับ
อันนี้มันประมาณสามแสนกว่า
ครับ
ที่อุดรนะจากคนที่แปดแสนกว่า
ครับ
นะสามแสน สามแสนกว่าสามแสนเก้าหมื่นห้าหรือไงประมาณนี้นะ คำถามว่าในสามแสนกว่าเนี่ย เขา ยังขณะนั้นเนี่ยยังมองว่า พรรคเพื่อไทย เป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยที่สู้กับอำนาจเผด็จการมาตลอด
ครับ
ถึงแม้ว่าดูจะไม่ค่อย กล้าแข็งเหมือนกับพรรคหนุ่มๆคนรุ่นใหม่แต่ก็เอาหน้าเป็นผูกพันกันมานาน
ครับ
เพราะนั้นมันเป็นไปได้ที่สามแสนกว่าเนี่ยมันก็จะมีคนซึ่ง เป็นผู้รักประชาธิปไตย ดังนั้น โอเคคุณทักษิณมา คนส่วนหนึ่งที่ที่รักมากเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นด้านบวก
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มันแลกกันกับการเมืองที่ข้ามขั้วเนี่ยได้หรือเปล่าดังนั้นเนี่ย
อืม
มันที่ได้มาจะได้มาจากคุณทักษิณมาเนี่ย
ครับ
กับที่จะเสียแบบที่เขา ไม่สามารถยอมรับได้
อา
อาจารย์ว่าไม่รู้ว่าอันไหนจะมากกว่ากันนะ
ต้องรอดูผล อย่างเช่นเช่นเช่น
เออไม่ไม่แน่
ที่อุดรก่อนก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ไม่น่าไม่รู้ว่าอันไหนจะมากกว่ากันนะ
เออ
เพราะว่าเดิมนะในความเข้าใจของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ก็คือในสิบล้านกว่าทั่วประเทศอะ
ครับ
ที่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเนี่ย อาจารย์มองครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
อืม
เป็นหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็น เอฟ ซี อีกครึ่งหนึ่งเป็นอุดมการณ์
ครับ
และถ้าครึ่งหนึ่งอุดมการณ์เนี่ยนะเอ่อเกิดยกออกทั้งยวงเนี่ย
ครับ
มันก็น่าเป็นห่วงมันก็แบบเดียวกับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ชื่อ
ครับ
ของในอุดรอยู่เหมือนกันเพราะนั้นโอเคมันมันมีด้านบวกของคุณทักษิณ
ครับ
มีด้านบวกที่เป็นรัฐบาลแต่มันมีด้านลบก็คือปัญหาทางการเมือง
อืม แบบที่อาจารย์ได้ ได้ได้บอก
เออมันมันไม่ใช่มีบวกอย่างเดียว
ครับ
นะแล้วก็แก้เศรษฐกิจก็ไม่ได้แก้ได้เต็มที่นะไม่ได้เต็มที่ทั้งหมด
ครับ
นี่ขณะนี้บางคนเรียกหาชาวนาหาไร่ละพัน
อืม
แบบเดียวกับยุคลุงตู่แล้วนะ
ครับ อืม
แบบเดียวกับยุคลุงตู่เพราะนั้นก็ไม่ได้แน่ใจว่าปัญหาเศรษฐกิจจะทำได้
ครับ
ทำได้ดีนะเพราะเพราะฉะนั้นมีด้านบวกของคุณทักษิณแต่ด้านลบที่มันหนักหน่วงเนี่ยก็คือการที่คุณไปจับมือ
ครับ
นะแล้วก็ทำให้วิกฤตการเมืองเนี่ยการเมืองยังประชาชนยังไม่สามารถได้อำนาจ
ครับ
มันต้องยืดไปอีก
อืม
นะเพราะนั้นมันก็จะ voter ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะในสิบล้านกว่านี่รวมทั้งประเทศนะ
ครับ
แล้วก็ในสามล้านกว่าของอุดรเนี่ยมันจะมีครึ่งต่อครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
น่าติดตามเหมือนกันนะ อาจารย์ผมอยากชวนอาจารย์มาฝั่งพรรคสีส้มบ้าง เพื่อไทยเขามาเต็มนะอาจารย์ <laughs> มีคุณทักษิณมา พรรคประชาชนพรรคสีส้มพรรคก้าวไกลเดิมเขาก็จะลงพื้นที่เหมือนกัน มีคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์เข้าใจว่าคุณธนาธรก็อาจจะลงไปวันที่สิบหกวันที่สิบหกน่าจะวันเสาร์ไหมเออก็จะไปเหมือนกันวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับตามรายชื่อที่คุณผู้ชมได้เห็นอาจารย์มองว่าเพื่อไทยเขามีโอกาสมากกว่าแต่อาจารย์เห็นการทำงานของพรรคประชาชนแล้วเป็นยังไงในการสู้ศึกที่อุดร
อ่าคือพรรคประชาชนเนี่ยเขาพูดได้เต็มที่
อืม
นะคือในขณะที่เพื่อไทยนี่ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็พูดได้อย่างมากก็กลายเป็นคุณทักษิณนะที่พูด
ครับ
สองคำ
อืม
แค่นั้นนะแต่พรรคประชาชนนี่จะได้เปรียบในการที่พูดได้เต็มที่ในประเด็นทางการเมือง
ครับ
ซึ่งมันจะถูกจริตกับคนที่ต้องการแก้ปัญหาทางวิกฤตทางการเมือง
อืม
นะต้องการแก้ปัญหาการเมืองและนี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอก
ครับ
นะกับทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ฝั่งจารีตอำนาจนิยมทั้งหลายว่าประชาชนเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
ผลของการเลือกพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
แม้คุณจะใช้วิธีว่าเอาพรรคเพื่อไทยมา
ครับ
นะมันอาจจะ
อืม
ทำให้พัฒนาการการเมืองของไทยในชะลอไปพักหนึ่งแต่มันไม่มีทาง มันไม่มีทางที่ฝ่ายจารีตจะชนะ
อืม
ในคิดในทัศนะของอาจารย์นะเพราะนั้นพรรคประชาชนเนี่ยก็สามารถหาเสียงได้เต็มที่
ครับ ครับ
คุณจะแก้ปัญหาการเมืองยังไงคุณจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงนะเพียงแต่คุณอาจจะพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้นะเพราะว่าถูกหมายหัวเอาไว้อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเขาเขาพูดได้เต็มที่นี่คือ
พูดได้ทุกเรื่องถูกไหมอาจารย์
พูดได้ทุกเรื่อง
อา
นะและโดยเฉพาะในกรณีที่ประชาชนเนี่ยสนใจคือสิ่งที่แม้กระทั่งเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นก็คุณควรจะพูดกันได้ว่าคุณจะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยและประชาชนเนี่ยมีความสุขและดีขึ้นได้อย่างไร
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องไปด้วยกันกับยุทธศาสตร์ใหญ่ถ้ายุทธศาสตร์ใหญ่คุณมีการปรับโครงสร้างการเมืองปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเวลาคุณมาปรับสู่ท้องที่เนี่ยมันก็จะอิงกันไปกับยุทธศาสตร์ใหญ่ได้แต่ว่าถ้าถ้าพรรคที่ไม่มียุทธศาสตร์ใหญ่เลย
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำทำได้อย่างมากก็คือบางเรื่องซึ่งได้รับอนุญาตให้พูดได้เท่านั้น
ครับ
เพราะนั้นคือพรรคประชาชนเสียเปรียบที่ตัวเองไม่มีอำนาจรัฐ
อ้อ อันนี้
ไม่มีงบประมาณ
ครับ
นะอันนี้เสียเปรียบแต่มันมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าหาเสียงได้เต็มที่เลยในขณะที่
ตรงไปตรงมา
เออแล้วพูดได้เต็มที่
ครับ
ในขณะที่พรรคพรรคทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
ครับ
พูดไม่ได้ต้องตัวเกรงต้องระมัดระวังมากเลยว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวจะโดนว่าอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.